เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะครับนี่ เห็นไหมตัวเนื้อแป้งนะครับ สุกดีนะ เหนียวแล้วก็นุ่มมากๆนะครับ ครับก็จะโรยด้านหน้าเป็นแบบนี้คล้ายๆไอซิ่งนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่จะทำขายนะครับ ใส่กล่องแบบนี้ได้เลย เห็นไหม พอดีเลยนะครับหนึ่งกล่องแล้วก็ปิดฝานะครับ ไปคุ้งกลับมาแล้วครับในครัวบ้านสวนทวี Channel วันนี้เนี่ยผมจะมาบอกสูตรนะครับ ซึ่งเป็นสูตรที่ผมทำขายจริงนะครับ มียอดขายอาทิตย์ละกว่า ห้าร้อย ชิ้นนะครับ สูตรนั้นก็คือสูตรโดนัทนะครับ แต่ว่าเป็นโดนัทที่เป็นรูปทรงคล้ายๆดอกไม้น่ารักน่ารักสวยงามนะครับ แต่เป็นสูตรเดียวกับโดนัทน้ำตาลนะครับ สูตรนี้นะครับ แป้งนะครับ เหนียวนุ่มนะครับ ทิ้งไว้ข้ามวันก็ยังนุ่มอยู่นะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูวิธีการทำนะครับ รบกวนนะครับ เพื่อนๆช่วยกดติดตามทั้งทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube นะครับ แล้วก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยคอมเมนต์บอกกันด้านล่างนะครับ ว่าคลิปหน้าอยากผมทำเมนูอะไร หรือว่าอยากให้ผมบอกเทคนิคในการเข้าครัวอะไรนะครับ หรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันก็ได้นะครับ หรือหากเพื่อนๆมีปัญหานะครับ หรือว่าค้นหาสูตรอาหารไม่เจอนะครับ สามารถ เอ่อเข้ามาที่เพจ Facebook นะครับ ครัวบ้านสวนทวีนะครับ แล้วก็ inbox เข้ามาหาผมนะครับ เดี๋ยวผมจะตอบปัญหาให้กับเพื่อนๆ หรือว่าจะค้นหาสูตรอาหารที่ผมมีให้กับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกัน ไปดูกันเลย ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันครับ เริ่มจากเดี๋ยวเราดูวัตถุดิบก่อนนะ อันแรกนะครับจะเป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับ ถัดมาก็จะเป็นกลิ่นวานิลาครับ ไข่ไก่ครับ น้ำตาลทรายครับ ยีสต์แบบแห้งนะครับ หรือว่าที่เรียกว่า instant yeast นะครับ เกลือครับ เนยสดชนิดเค็มครับ ถัดมาก็จะเป็นนมข้นจืดนะครับ หรือว่าจะใช้เป็นนมสดก็ได้นะครับ ตัวนี้นะ อันนี้แล้วแต่สะดวกนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นนมผงนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไป เริ่มทำกันเลยนะครับ ก็เริ่มจากเดี๋ยวผมจะผสมตัวของแห้งก่อนนะครับ เริ่มจากใส่ยีสต์ลงไปนะครับ ตามด้วยนมผงนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยเกลือนะครับ เกลือนี้ใส่ให้ไกลๆจากตัวยีสต์นิดนึงนะครับ เพราะว่าตัวยีสต์เขาจะไม่ชอบเกลือนะครับ อย่าไปใส่ทับ กันนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำตาลทรายนะครับ น้ำตาลทรายตัวนี้ใส่ใกล้ๆยีสต์ได้นะครับ เพราะว่ายีสต์เขาจะค่อนข้างชอบตัวน้ำตาลทรายนะครับ เพราะว่ามันเป็นอาหารของตัวยีสต์นะครับ จากนั้นก็ผสมให้เข้ากันนะครับ จากนั้นนะครับวันนี้ผมจะใช้เป็นเครื่องตีนะครับ แล้วก็ผมจะใส่ตัวแป้งนะครับที่เราผสมทุกอย่างไว้นะครับลงไปเลยนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับเลือกใช้เป็นหัวตะขอแบบนี้นะครับเพราะว่ามันจะแทนการนวดด้วยมือนะครับการทำขนมปังหรือว่าอะไรที่ต้องนวดนะครับแนะนำให้ใช้เป็นหัวตะขอแบบนี้นะครับ จากนั้นก็เดินเครื่องนะครับด้วยเบอร์เบานะครับ จากนั้นก็ใส่ไข่ไก่ลงไปนะครับ พอไข่เริ่มแตกตัวออกนะครับแล้วก็เริ่มเข้ากับแป้งนะครับ ให้ใส่ตัว นมข้นจืดนะครับแล้วก็ผสมกับกลิ่นวานิลาลงไปนะครับ อันนี้ให้ค่อยๆใส่ลงไปนะครับ สำหรับใครที่ไม่มีเครื่องนะครับสามารถใช้มือนวดก็ได้นะครับ คือส่วนผสมแล้วก็ขั้นตอนเนี่ยก็ใส่เหมือนกันนะครับแต่เปลี่ยนเป็นการนวดมือนะครับถ้านวดมือก็อาจจะต้องใช้เวลาแล้วก็เมื่อยกว่านิดหน่อยนะครับ หรือถ้าใครมีเครื่องทุ่นแรงอย่างเครื่องนวดก็ใช้เป็นเครื่องนวดแป้งก็จะดีกว่านะครับ จากนั้นพอแป้งเริ่มเข้ากันนะครับก็ให้เดินเครื่องแบบเบอร์แรงขึ้นนิดนึงนะครับ จากนั้นให้สังเกตนะครับเนี่ยเห็นไหมว่า ตัวแป้งนะครับมัน เริ่มที่จะเข้ากันนะครับ เห็นไหม คือแป้งมันเริ่มที่จะเข้ากันนะครับให้เราใส่เนยนะครับเป็น เนยอุณหภูมิห้องนะครับใส่ลงไปได้เลยนะครับ จากนั้นก็เดินเครื่องนะครับนวดต่อนะครับ อ่ะก็อันนี้หลังจากผ่านไปประมาณสิบห้านาทีนะครับแป้งมันจะได้ที่แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการเช็คแป้งนะครับยังไงว่าใช้ได้นะครับ อันดับแรกนะครับแป้งต้องเนียนนะครับเป็นก้อนนะครับ นะ นี่อ่ะเห็นไหม เนียนเป็นก้อนแบบนี้นะครับ แล้วก็วิธีเช็คคือเราดึงมานิดนึงนะครับแล้วก็ปั้นให้เป็นก้อนนะครับ แล้วก็ยืดออกดูเนี่ย ให้มันเป็นฟิล์มบางๆแบบนี้นะครับเนี่ย เห็นไหม ถ้ามันเป็นฟิล์มบางๆแบบนี้นะครับแสดงว่าใช้ได้แล้วนะ แล้วเดี๋ยวเรา เอ่อต้องพักแป้งนะครับ ก็พยายามปั้นนะครับ คลึงนะครับให้มันเป็นก้อนกลมๆนะครับ นี่ให้มันเป็น ก้อนกลมๆแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับผมจะใส่กระมังนะครับที่ทาด้วยเนยบางๆไว้นะครับ นะเพื่อที่แป้งมันจะได้ไม่ติดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะหาฝาปิดนะครับหรือว่าจะใช้เป็นผ้าขาวบางนะครับหรือว่าพลาสติกแรปนะครับปิดไว้นะครับรอให้แป้งขึ้นนะครับสองเท่านะครับทางนี้เนี่ยเวลาเนี่ยจะขึ้นอยู่กับอุณหภูมิของบ้านเราด้วยนะครับยิ่งอุณหภูมิมันอุ่นนะครับตัวยีสต์มันก็จะทำงานได้ดีนะครับตัวแป้งมันก็จะขึ้นเร็วนะครับแต่วิธีการสังเกตก็คือให้แป้งมันขึ้นสองเท่านะครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะครับก็อันนี้นะครับหลังจากพักแป้งจนขึ้นสองเท่านะครับอันนี้ของผมใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับสิบห้านาทีนะครับแต่ว่าเพื่อนๆที่เอาไปทำนะครับอาจจะใช้เวลาน้อยกว่านี้หรือมากกว่านี้นะครับแต่ว่าให้ดูเอานะครับให้แป้งมันขึ้นมาสองเท่านะครับ วิธีการเช็คก็คือทำแบบนี้ครับเห็นไหมแป้งมันจะไม่เด้งขึ้นมาก็แสดงว่าใช้ได้แล้วนะครับจากนั้นนะครับผมจะเอาแป้งขึ้นมานะครับในโต๊ะผมล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นก็ไล่อากาศนะครับออกจากแป้งนะครับ ไล่ออกให้หมดนะครับ ตัวแป้งมันค่อนข้างที่จะเนียนนุ่มดีนะครับแล้วก็นำแป้งมาชั่งนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะตัดเป็นประมาณห้าสิบกรัมนะครับก็จะได้ประมาณสิบห้าชิ้นนะครับ สำหรับตัวเนื้อแป้งนะครับตอนนี้ต้องบอกว่ามันค่อนข้างนุ่มมากนะครับ นะผมก็จะ ชั่งประมาณนี้นะครับ ให้มันได้ราวๆสี่สิบเก้าถึงห้าสิบกรัมนะครับ นะ จากนั้นพอตัดแบ่งทั้งหมดให้เรามาคลึงแป้งนะครับ อย่างนี้นะใช้อุ้งมือนะครับเนี่ยเห็นไหมคลึง ปึ๊บให้มันเป็นก้อนกลมแบบนี้นะครับ นะเนี่ย คือใช้อุ้งมืออย่างเงี้ยครับทำอย่างเงี้ย ทำอย่างเงี้ยเห็นไหม แล้วก็ ม้วนนะครับ นี่ แป้งมันก็จะมีความ กลมนะครับสวยงาม จากนั้นก็ให้นำพลาสติกแรปนะครับมา ปิดตัวแป้งไว้นะครับ เพื่อไม่ให้ตัวแป้งของเรามันแห้งนะครับ หรือว่าใครจะใช้เป็น ตัวผ้าขาวบางก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็พักทิ้งไว้นะครับอีกประมาณสิบถึงสิบห้านาทีนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะครับ ก็อันนี้นะครับหลังจากพักแป้งได้สิบนาทีนะครับแล้วก็สังเกตดูนะครับตัวแป้งมันจะขึ้นมานิดนึงนะครับแต่ว่าไม่เยอะมากนะ ก็ให้เราเอาแป้งออกมานะครับ นะแล้วก็ไล่อากาศนิดนึงนะครับ ม้วนๆนะครับ ให้มันเป็นแท่งๆนะครับ แล้วก็ยืดแป้งออกนะครับ พยายามยืดแป้งให้มัน เป็นแบบว่ายาวๆนะครับ แล้วก็มีขนาดเท่ากันนะครับ ตัวนี้ถ้าใครทำแล้วแป้งมันติดนะครับ สามารถ ใช้แป้งนวลนะครับ หรือว่าแป้งตัวแป้งอเนกประสงค์นะครับ ในการช่วยยืดได้นะครับ เพื่อไม่ให้มันติดนะครับนะ แล้วก็ม้วนแบบนี้นะครับ ม้วนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เอาตัว ปลายนะครับมาติดกันแบบนี้ แล้วเราก็ ยืดยืดมันนิดนึงนะครับ นะให้มันเป็นเกลียวเกลียวนะครับ จากนั้นก็นำมาใส่ถาดแบบนี้นะครับ อันนี้ถาดเนี่ยผมรองด้วยซิลิโคนนะครับ แบบนี้นะ หรือว่าใครไม่มีนะครับ สามารถรองด้วยกระดาษไขก็ได้นะครับ แต่ว่าต้องรองนะครับ ไม่งั้นมันจะติดนะครับ ก็หลังจากทำทั้งหมดนะครับ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวเรานำไปพักไว้ก่อนนะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงถึง สี่สิบห้า นาทีนะครับ หรือว่าตัวโดนัทเนี่ยมันจะขึ้นขึ้นมาสองเท่านะครับ ตัวนี้ให้หาผ้านะครับ หรือว่าปิดพลาสติกแรปคลุมไว้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะครับ ก็อันนี้นะครับ หลังจากเราพักแป้งจนมันขึ้นสองเท่านะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับนะ แล้วก็ให้เราเตรียมตั้งน้ำมันนะครับ รอไว้ ต้องบอกว่าอันนี้ให้ใส่เยอะนิดนึงนะครับนะ ใส่เยอะเนี่ย เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวพอถ้าเกิดเราใส่น้อยเกินไปนะครับ เวลาเราหย่อนตัวโดนัทลงไปเนี่ย มันจะจมไปถึงตัวก้นกระทะนะครับ มันจะทำให้เกรียมแล้วก็สีไม่สวยนะครับ แล้วก็เปิดไฟนะครับ ใช้ไฟอ่อนๆนะครับ ตั้งน้ำมันรอไว้ให้มันร้อนก่อนนะครับ จากนั้นให้เราหยิบตัวโดนัทนะครับมานะครับ แล้วก็ขยายรูมันเล็กน้อยนะครับนะ จากนั้นก็ใส่ลงไปทอดได้เลยนะครับ นี่ก็ให้เราทอดไม่ต้องเยอะมากนะครับ ค่อยๆทอดไปนะครับ อันนี้ถ้าเกลียวมัน ไม่แน่นเห็นไหมครับ มันจะหลุดออกมานะ อันนี้ก็ให้ระวังด้วยนะครับ ถ้าน้ำมันมันอุณหภูมิเริ่ม drop ลงนะครับ ให้เรา เพิ่มไฟขึ้นมานะครับ อ่ะพอ ทอดจนได้สีประมาณนี้ก็พอแล้วนะครับ ก็ให้ตักขึ้นพักสะเด็ดน้ำมันนะครับ ก็อันนี้นะครับหลังจากตัวโดนัทนะครับของเรานะเห็นไหมนี่ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ทิ้งไว้ให้มันเย็นก่อนนะครับ อันนี้ผมทิ้งไว้ให้มันเย็นสนิทแล้วนะครับแล้วก็ให้เตรียมตัวน้ำตาลนะครับอันนี้เป็น น้ำตาลสำหรับใช้โรยโดนัทนะครับนะเป็นแบบว่าที่โรยลงไปแล้วมันจะไม่ละลายนะครับหรือว่าใครจะใช้การชุบน้ำตาลก็ได้ถ้าชุบน้ำตาลนะครับให้เอาน้ำนะครับใส่ฟอกกี้นะครับฉีดเล็กน้อยนะครับฉีดนิดเดียวพอนะครับแล้วก็เอาตัวโดนัทนะครับชุบน้ำตาลทรายนะครับ ถ้าอยากได้กลิ่น น้ำตาลทรายวานิลาก็ใช้น้ำตาลทรายกลิ่นวานิลานะครับถ้าอยากได้ตัวน้ำตาลทราย cinnamon นะครับก็ผสมผง cinnamon หรือว่าผงอบเชยลงไปนะครับแล้วก็ นำมาคลุกนะครับแต่วันนี้ผมใช้เป็น น้ำตาลไดนาสตี้นะครับแบบนี้นะ ก็ โรยลงไปเลยนะครับ ชอบหวานมากหวานน้อยก็แล้วแต่นะครับ แต่ตัวน้ำตาลนี้เนี่ยมันจะหวานไม่มากนะครับ นี่ก็จะได้ แบบนี้นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่จะทำขายนะครับ ใส่กล่องแบบนี้ได้เลย เห็นไหม พอดีเลยนะครับหนึ่งกล่องแล้วก็ปิดฝานะครับ นี่เห็นไหมดูดีสวยน่ากินนะครับสามารถนำไปขายตลาดนั้นนะครับทำส่งขนมเบรกก็ได้นะครับอันนี้นะอันนี้ผมทำส่งเป็นขนมเบรกจริงๆนะครับนะ ก็ได้แบบนี้นะครับยังไงก็ลองไปทำดูนะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับ โดนัทนะครับน้ำตาลนะครับสูตรทำขายนะสูตรนี้ผมจะใช้ตัวน้ำตาลไดนาสตี้นะครับที่ เออมันไม่ละลายนะครับก็จะโรยด้านหน้าเป็นแบบนี้คล้ายๆไอซิ่งนะครับนะแต่ว่ามีความแตกต่างจากไอซิ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ตัวเนื้อด้านในนะครับว่าเป็นยังไงนะ นะ เนื้อมีความเหนียวนะครับ ต้องบอกว่าเหนียวนุ่มมากๆเดี๋ยวให้ดูชัดๆนะครับนี่ เห็นไหมตัวเนื้อแป้งนะครับสุกดีนะ เหนียวแล้วก็นุ่มมากๆนะครับ ก็ยังไงก็ลองไปทำดูนะครับสูตรนี้สามารถทำกินได้ง่ายๆที่บ้านหรือว่าจะทำขายก็ได้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับ แล้วก็อยากให้ทำเมนูไหนนะครับอยากทำ อยากให้ทำเมนูอะไรนะครับอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันนะครับ